สวัสดีค่ะอาจารย์สมพรนะเป็นเจ้าของโรงเรียนเสริมสวยที่มีเงินแค่ สามพัน บาทนะคะเปิดโรงเรียนแล้วก็คือต้องไปยืมเงินมาที่จะเปิดโรงเรียนเสริมสวยนะคะแล้วก็คือตอนเรียนเสริมสวยนะคะคือไม่มีเงินที่จะเรียนเสริมสวยแล้วก็คือต้องไปยืมตังค์สองพันและก็คือต้องลุกขึ้นทีหนึ่งทีสองนะคะเพื่อที่จะทำผมและก็เอาเงินมาที่จะเรียนเสริมสวยอยากให้น้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าเพศไหนก็ตามในโลกใบนี้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะและอาจารย์สมพรมีเจ็ดคนพี่น้องก็เสียตอนที่อาจารย์อายุสิบสี่ปีแล้วก็คือมีพี่ชาย ห้าคนและพี่หญิง หนึ่งคนแต่ว่าชีวิตคนเรานะคะเกิดมาจากครอบครัวที่ว่ามีพี่ชายเราต้องต่อสู้อะไรสิ่งหลายอย่างหนึ่งอาจารย์สมพรไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนและที่สำคัญที่สุดทุกวันนี้มีโรงเรียนในเครือของเราสามสาขาแล้วก็มีร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยและที่สำคัญที่สุดแล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองของข้าวสารหยุดที่เป็นขวา signature ของจังหวัดพัทลุงนะคะคือปู่ย่าตายายเราเติบโตมาจากทุ่งนาแล้วก็คือเอาข้าวผลิตภัณฑ์ข้าวสารหยุดของเรามาผลิตภัณฑ์เป็นเส้นผมนะคะสามสิบกว่าตัวแล้วก็ที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือทุกๆรางวัลนะคะมีรางวัลอัครบุคคลต้นแบบคนนาคาของรัชกาลที่สิบนะคะบุคคลต้นแบบนะคะปีที่แล้วปีปีหกห้าและรางวัลสดุดีศรีครูดีศรีไกรชมสามปีซ้อนนะคะประวัติจริงๆก็คืออยากจะตรงเนี้ยคือจะไปทำอย่างเงี้ยคืออยากให้เอาเงินมาซื้ออุปกรณ์ให้ทุนการศึกษานักเรียนฟรีนะคะก็อยากที่ทำตรงนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่อยากให้ทางรายการคืออยากให้เป็นทุนหนึ่งก้อนเพื่อใช้เด็กนักเรียนฟรีนะคะขอบคุณมากค่ะ